คนลาวแห่ยอมรับสื่อไทยเปิดโลกเปิดหูเปิดตาให้แก่คนลาวจนหลายคนหวั่นว่าลาวอาจถูกไทยกลืนกินชาติไปแล้ว ซึ่งหากจะเว้าถึงความใกล้ชิดทางด้านวัฒนธรรมด้านภาษาปากเว้าในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เอิ้นได้ว่าสองชาติลาวไทยแม่นเป็นสองชาติที่มีเอกลักษณ์วัฒนธรรมใกล้เคียงกันที่สุดแล้วประชาชนสองฝั่งสองชาติต่างเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ย้อนการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของประเทศไทยโดยเฉพาะด้านสื่อข่าวสารความบันเทิงทางผ่านอินเทอร์เน็ตโทรทัศน์เพลงหนังละครรูปเงาที่ประเทศไทยถือว่ายืนหนึ่งในอาเซียนก็ได้ขยายมาถึงสปปลาวที่กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเฮ็ดให้คนลาวโดยเฉพาะวัยหนุ่มต่างก็สามารถเว้าฟังเขียนอ่านภาษาไทยได้ปานเจ้าของภาษาแต่จังใดก็ตามอีกหนึ่งรูปแบบของการเสพสื่อข่าวสารนั้นก็คือการอ่านหนังสือที่ก็ปรากฏว่าหนังสือจากประเทศไทยก็ได้รับความนิยมในกลุ่มคนลาวเช่นกันดังการรายงานล่าสุดก็ได้มีสื่อจากไทยวิเคราะห์ความนิยมของไทยในสปปลาวซึ่งก็พบว่าอิทธิพลของไทยในลาวมันบ่แม่นเพียงแต่เศรษฐกิจและสินค้าแต่ยังขยายไปถึงโลกของหนังสือและวรรณคดีปัญญาชนเพื่อนบ้านและการยอมรับวัฒนธรรมไทยโดยอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมของไทยต่อประเทศเพื่อนบ้านถือว่าเป็นอิทธิพลต่อระบบสังคมความคิดและแม้กระทั่งวิถีชีวิตของคนในประเทศที่มีชายแดนติดจอดกับประเทศไทยที่สามารถเว้าได้ว่าได้ดูดเอาความเป็นไทยอย่างสมบูรณ์แม้แต่ความรู้ที่ได้มาจากปึ้มและวรรณคดีไทยก็บ่เว้นที่ได้แทรกซึมเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านอย่างในสปปลาวในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาได้มีการจัดเทศกาลหนังสือเวียงจันทน์ที่สามารถดึงดูดผู้อ่านจากสปปลาวเป็นจำนวนหลวงหลายโดยมีจุดประสงค์เพื่อแนใส่การปลูกฝังความหลงใหลในการอ่านโดยเฉพาะแม่นเยาวชนและนักเรียนแต่สิ่งที่สังคมและสื่อของลาวกำลังเว้ากันในตอนนี้นั้นก็คืองานเทศกาลหนังสือของประเทศลาวแต่กลับเต็มไปด้วยหนังสือของประเทศไทยหรือบ่ซั้นก็เป็นหนังสือภาษาไทยที่ได้สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานที่ซับซ้อนของปัจจัยทางด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจการไหลเข้าของวรรณคดีของไทยเข้าสู่ตลาดปึ้มลาวแสดงให้เห็นถึงการหันเปลี่ยนอย่างกว้างขวางซึ่งอิทธิพลจากภายนอกมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางและความเป็นไปได้ของโลกวรรณคดีโดยก็ได้มีสื่อลาวมีการไปสัมภาษณ์คนลาวต่อการเข้ามาของหนังสือไทยว่า ຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນສະแดงความนิยมต่อปึ้มไทย โดยอิงใส่ความนิยมของปึ้มประเภทต่างๆ เช่น ความหลากหลายและคุณภาพ นอกจากนี้ความนิยมของปึ้มไทยที่มีคุณภาพสูงแม่นเป็นผลมาจากจำนวนปึ้มจากประเทศไทยได้เข้ามาลาวเพิ่มขึ้น และมีสำนักพิมพ์หรือโรงพิมพ์ในไทยมีจำนวนหลวงหลายเมื่อเทียบกับประเทศลาว แนวใดก็ตาม ความหลงใหลในวรรณคดีไทยนี้ได้ส่องแสงถึงสิ่งท้าทายหลายด้านที่อุตสาหกรรมปึ้มลาวกำลังเผชิญหน้า โดยก็ได้มีทางด้าน มานาจันมอก ผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์จำหน่ายเด็กน้อยชาวลาว และเป็นหนึ่งในผู้จัดงานได้ยกให้เห็นถึงทางเลือกที่จำเป็นเพื่อเข้าสู่ตลาดปึ้มลาวท้องถิ่น โดยเฉพาะแม่นปึ้มสำหรับวัยหนุ่มและผู้สูงอายุว่า ได้สังเกตเห็นว่าปึ้มภาษาลาวส่วนหลายแม่นเน้นใส่แต่เด็กน้อยเท่านั้น ฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าบ่มีปึ้มภาษาลาวและวรรณคดีของชาวหนุ่มวัยรุ่นในสังคมลาว และเพื่อแก้ไขปัญหานี้ก็ได้มีการเรียกร้องเพิ่มขึ้นภายในสมาคมวรรณคดีลาว เพื่อให้ส่งเสริมการสนับสนุนหนังสือและวรรณคดีของท้องถิ่นที่ผลิตโดยคนลาว โดยมีนักเขียนลาวออกมายอมรับว่านี้เป็นท่าเอียงที่แพร่ลามออกไป คนลาวพากันมักสินค้าไทย และมันก็ขยายไปสู่อุตสาหกรรมหนังสือลาวที่ปึ้มลาวค่อนข้างหายากในตลาด จนได้มีทางด้านอุตสาหกรรมหนังสือลาว ภูมิปัญญา มีการออกมาเรียกร้องให้คนลาวต้องยอมรับ และส่งเสริมวรรณคดีลาวด้วยการสนับสนุนปึ้มหนังสือที่ผลิตโดยคนลาวแทนหนังสือจากประเทศไทย และนอกจากนี้ต่อกับการออกมาตีข่าวของสื่อลาวที่พากันหวั่นย้านกลัวว่าหนังสือจากประเทศไทยจะมาล้างสมองวัยหนุ่มลาวให้หลงใหลไปกับวรรณคดีไทยภาษาไทยจนลืมภาษาตนเอง ในขณะเดียวกันก็ได้มีคนลาวหลายคนเข้ามาคอมเมนต์พร้อมยอมรับอิทธิพลของสื่อไทยที่แพร่ขยายเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้ ดังคนลาวได้กล่าวว่า ส่วนตัวยอมรับว่าเรื่องวัฒนธรรมของไทยไปก่อนลาว ลาวไทยแม่นสายเลือดเดียวกัน ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ห้าแปดสิบเจ็ด หากไผได้เที่ยวงานบุญวัฒนธรรมของลาวอยู่แต่ละบ้านจะมีสร้างฮ้านหมอลำมาแสดงของคณะหมอลำเรื่องพื้นเมืองลาวใดหนึ่งมาแสดงให้เบิ่ง หากบ่มี คนก็จะบ่มักไปบุญบ้านนั้น แต่เห็นนำข่าวไทยแล้ว แม่นประเทศไทยยังรักษาไว้คือเก่าต่างจากลาว คอมเมนต์คนลาวต่อมา เจ้าปิดกั้นจินตนาการเขาแต่ยังน้อย แล้วเจ้าจะเอานักเขียนที่สร้างสรรค์อยู่ใส่มาระเบิดจินตนาการไม่ให้ประเทศเจ้า มันก็เป็นวงจรแบบนี้หันหลัก ในเวลาเดียวกันการเข้าถึงวัฒนธรรมประเทศอ้อมข้างกับแทรกซึมเข้ามาง่ายดายและทุกทาง แน่นอนว่ามันมีทั้งขาวและดำ ผู้ใหญ่มีแต่ตั้งคำถาม แต่บ่เคยเข้าไปแก้มันอย่างจริงจัง แล้วเด็กน้อยในมื้อนี้ เขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่บ่ต่างจากเจ้าในมื้อนี้เช่นกัน เจ้าให้อนาคตเขาแบบใด เขาก็สร้างอนาคตตามเจ้า คอมเมนต์ถัดมา ໂຕເອງມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າພາສາໄທອຸດົມສົມບູນກວ່າພາສາລາວໃນຍຸກນີ້ ມີຄວາມຫຼາກຫຼາຍຂອງຄຳສັບທີ່ມາຈາກພາສາບາລີ ແລະ ສັງສະກິດ ຊ່ອຍເຮັດໃຫ້ການຂຽນບົດຂຽນກອນມີສຳບັດສຳນວນມ່ວນຫູດີ ຄົນລາວຕໍ່ມາ ເຮົາໂຊກດີທີ່ອ່ານພາສາໄທໄດ້ ຖືວ່າເປັນໂອກາດໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ບໍ່ກວ້າງ ເພາະຄົນລາວອ່ານໄທໄດ້ໂດຍອັດຕະໂນມັດ ສ່ວນພາສາອັງກິດຝຣັ່ງຕ້ອງໄດ້ຮຽນໄດ້ຈຶ່ງອ່ານໄດ້ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ໃນພາສາໄທນັ້ນກໍເປັນຜົນງານທີ່ຄົນໄທແປມາຈາກພາສາອັງກິດ ຍີ່ປຸ່ນ ແລະ ພາສາອື່ນອີກ ກາຍເປັນວັດທະນະທຳຂອງໂລກ ບໍ່ແມ່ນຂອງໄທແຕ່ຢ່າງດຽວ ຄົນລາວອ່ານໄທໄດ້ສະບາຍ ໂດຍບໍ່ຕ້ອງຮຽນພາສາໄທ ຖືວ່າເປັນເລື່ອງດີ ແລະ ໃນຂະນະດຽວກັນກໍມີຄົນໄທຫຼາຍຄົນອ່ານພາສາລາວໄດ້ ກໍບໍ່ຖືວ່າພາສາແລະວັດທະນະທຳລາວມີອິດທິພົນຕໍ່ໄທ ມັນເກີດຈາກພວກເຮົາມີວັດທະນະທຳ ແລະ ພາສາການປາກເວົ້າຄ້າຍກັນຕ່າງຫາກ ຄົນລາວທັດມາກ່າວວ່າ ລຸ້ນຂ້ອຍເອງກໍໃຫຍ່ມານຳການອ່ານປຶ້ມໄທ ແຕ່ຮູ້ຕົວບໍ່ໄດ້ຫຼົງໄຫຼໄປນຳວັດທະນະທຳເຂົາ ແຕ່ມີຄວາມເຂົ້າໃຈດີຂຶ້ນ ໂຊກດີໃຫຍ່ມາໄດ້ອ່ານວັນນະຄະດີລາວຫຼາຍ ແລະ ຄິດວ່າຄຳສັບໃນພາສາລາວກໍອຸດົມສົມບູນ ຄຳໄທໃໝ່ກໍສ້າງຈາກຮາກຄຳປາລີສັນສະກິດ ແລະ ຍັງຢືມຈາກເຂມແລະລາວໄປໃຊ້ປະປົນເຂົ້າອີກ ການໃຊ້ພາສາຄຳສັບຮ່ວມກັນຂອງສອງປະເທດທີ່ມີຮາກເຫງົ້າອັນດຽວກັນ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງແປກໃໝ່ດອກ ສຳຄັນໃຫ້ໃຊ້ໄດ້ຖືກຕ້ອງຄວາມໝາຍ ແລະ ແຕ່ງປະໂຫຍກສຳນວນໃຫ້ມ່ວນໜ້າອ່ານພຸ້ນ ເຊິ່ງນີ້ກໍຄືຄອມເມັນຂອງຄົນລາວບາງສ່ວນທີ່ອອກມາຍອມຮັບເຖິງອິດທິພົນຂອງປະເທດໄທ ໂດຍສະເພາະການມາຂອງໜັງສືໄທໃນ ສປປ ລາວ ທີ່ເຮັດເອົາສື່ລາວເຖິງກັບຫວັ່ນໄປຕາມໆກັນ.